จ๊ะเอ๋ โอ้ย โอ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยเก่งอย่างนี้นะเก่งอย่างนี้เลยนะเก่งอย่างนี้เลยนะแม่นะเก่งนะป๊าป๊าแม่นะฮูอยู่ในแม่นกระทา
โอ้โอ้อะไรคนนั้นน่ะทำตัวเหมือนเด็กอยู่ได้โอ้เป็นเป็นเด็กน้อยเหรอป๊าป๊า
อะไรอีก
มีอะไรอยู่หูอีกอะ ต้องเช็ดหูอีกอะเฮ้ยเฮ้ย เชิญใครเล่น
แม่เล่นนะแม่แม่เล่นนะแม่ได้มั้งแม่แม่แม่เล่นนะแม่ได้ไหมแม่อุ้มแม่ได้ไหม โอ้โอ้โอ้ตังมาพี่ตังมาเล่นนะแม่ได้พี่ตังมาเล่นนะแม่ได้ ตังไม่อยากเล่นมานะตังมาไว้วางใจมันเลยไอ้ป๊าป๊า ให้ตอนไหนดีวะสิเล่นคือบ่เล่นนะ มาเล่นน้ำแม่นเนี่ยโอ้ยแม่นอารมณ์ดีแล้วมื้อนี้ป๊าป๊า แม่นอารมณ์ดีแม่นนะ เปิดพัดลมเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่อารมณ์ดี เอา
โอ้มาสวัสดีครับป๊าป๊ากัน โอ้มาสวัสดีครับป๊าป๊ากันนะ ไม่ละโอ้ก็จะมาหาพี่แว่นละพี่แว่นละไปเล่นกันไหมล่ะพี่แว่นละ
อืม เดี๋ยวว่าอยากเล่นเดี๋ยวเลยทำความสะอาดกันละเออ แม่ดิ๊กทำอะไรอ่ะโอ้ยคนนี้นี่ นี่ทำอะไรคะ นี่ทำอะไรคะ
โอ้จะไปไหนล่ะลูก ไปตามแม่ทำไมครับ โอ้ก็จะไปตามแม่แล้ว เดี๋ยวแม่หายไปล่ะแม่จะทำอะไรล่ะแม่ล่ะ แม่ไปไหนแล้วแม่หายเข้าไปแล้วล่ะป๊าป๊า แม่ก็หายเข้าไปแล้วล่ะโอ้ เฮ้ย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 สวัสดีครับแล้วขอเข้าอยู่ล่ะโอ้โอ้ก็ขอเข้าล่ะป๊าป๊า ไปขอยายนู่น ขอป๊าป๊าไม่ได้ไงไม่ ไม่ได้ต้องไปขอป๊ากับขอกับยายเด้อ โอ้ก็จะไปขอกับยายก็ได้ล่ะป๊าป๊าไป
ไปไปขอกับยายก่อน
โอ้ก็ขออีกก็ได้ล่ะป๊าป๊าละโอ้โอ้จะไปไหนลูก โอ้ก็จะเข้าไปสำรวจเหมือนเดิมล่ะป๊าป๊า ยายขอได้ไหม ยายขอได้ไหมครับโอ้มาแล้วนะครับก็ป๊าก็ป๊าป๊าอนุญาตแล้วแล้วโอ้ก็จะมาอีกล่ะ
โอ้ยโอ้ย นี่มันขอค่ะขอเนี่ย ทุกวันต้องเข้ามาเดินชม
ต้องเข้ามาเดินดูว่ามีอะไรในบ้านโอ้
แม่นนะมาให้กันนะป๊าป๊า แม่นนะเขามาให้กันนะแม่นนะก็อยากรู้ว่ามีหยังอยู่นี่แม่น ไปไม่เห็นอะไรแล้วก็ออกไป
ยายจะมาทำความสะอาดโอ้สวัสดีประตูอีกแล้วสวัสดีขอเข้าห้องตาอีกแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้เฮ็ดหยังบัดนี้
แม่นนะอยากเล่นนะโอ้ยแม่นนะมานอนนะเย็นสบายใช่ปะ
วันนี้ยายยังไม่ทำความสะอาดเดี๋ยวยายจะเข้ามาทำความสะอาดแล้วลูก โอ้ก็จะมารอตาไงป๊าป๊าไม่รู้เรื่องยังไงแล้วก็ต้องมารอทุกเช้าเลยล่ะ ยายมาแล้วยายยายโอ้ขอเลยยาย <laughs> มันขอมันขอจะเข้าไปหาตาละ
อยู่ ตาหลับอยู่นะ
โอ้ก็ต้องมาทำอย่างนี้ทุกวันแล้วไม่ได้นะลูก <laughs> โอ้ก็ต้องทำทุกวันอยู่แล้วเราก็ต้องนวดหัวให้พี่แว่นแล้วพี่แว่นจะได้สมองดีสมองโปร่งล่ะ
แม่นนะว่าอยากแม่นนะว่าอยากให้มันนวดเลยแม่นนะ มันเกินไปแล้วมันต้องนวดแว่นทุกมือเลยแว่นบ่มากเลยแบบนี้ ไปลูกไป ไป แม่ออกมาแล้วเอ้ามาตามแม่เว้ย
โอ้ก็มาตามแม่แล้ว
ไปเร็วยายจะถูบ้านแล้วเห็นไหม
ยายบังนะ
ยายเตรียมถูบ้านแล้วไป
ทุกทุกวันเลย โอ้ก็ขออยู่แล้วล่ะป๊า
น่ะยายจันจันจันเห็นปะ ก็จันก็จันก็ก็เรื่องของ
ของยายดิโอ้
มันก็จันจันจันก็เรื่องของ
ของยายโอ้ก็จะมานอนเฝ้ายายทำความสะอาดแล้วไม่ได้ยังไงล่ะโอ้ ไม่ให้กำลังใจยายล่ะโอ้
ไป ยายจะทำความสะอาดยายทำความสะอาดแล้วจังเขามาไปลุกเร็วๆ
โอ้เฝ้าไม่ได้เหรอป๊าป๊า
แม่เรียก แม่เรียก โอ้ครับแม่เรียกครับ นั่นมีเสียงแทรกซ้อนดิวะ
โอ้ก็ไปก็ได้ละโอ้ รอยายก็ไม่ได้ล่ะ ทำไมไม่ให้ยอมให้รอยายด้วยล่ะโอ้นั่นแม่เนาะ
เอ้าไม่ได้หายไปไหนวะ แม่นนะแฟนผู้ใดเล่นก็ไม่ไผเล่นก็แม่นนะคนเลยแม่นนะก็อยากเล่นนะโอ้ แม่นนะอยากเล่นนะป้าป้า อืมอืม อืมอืมยังวันนี้ฮะ แม่นมามันยังมากัดขากัดแข้งแม่นนี่แหละแม่นก็เลยหาอยู่แหละ
โอ้กินน้ำก่อนนะป๊าป๊าเดี๋ยวโอ้ก็จะไปไปเข้าห้องน้ำไหมลูก
ไปเข้าห้องน้ำไหมไปไหม
ไม่แล้วโอ้ก็จะมานอน โอ้ก็จะมานั่งอย่างนี้เลยแล้ว ป๊าป๊าเนี่ยไม่ยอมให้เฝ้ารอตาเลยแล้วป๊าป๊าล่ะ
อืม อืม ป้าป้า ตังก็นอนทาโดนนะมามาหาตังจะเถื่อเลยเหรอว่า อืม ตังทาโดนเกินไปอะมามาเอามาคุยกันเลยอ่ะ อืม อืออืออันน่ะ อืออือ คนเจออืมก็มาดักจูบต้องจูบคู่มือเนาะคุณนาย อืมตังก็ฮักป้าป้าตังก็ต้องจูบป้าป้าบ่แม่นบ่ แต่ให้ไปจูบผู้อื่นก็บ่ได้ไปไปเล่นกับพี่แว่นพี่แว่นชวนยังไงนะ
ติ๊ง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 ฮันนะฮันนะ
อะไร แหม แม่ดิ้งไม่อยู่ไม่มีใครเล่นด้วยแม่ดิ้งไปเข้าห้องน้ำ ดีก็มาแล้วดีกะ ดีก็มาแล้ววะ ผู้ใดเอิ้นหาดีก็มาหันนะได้ยินเสียงแว่วๆเลย โอ้ว่าสันพี่ตังตังบอกว่าอะไรเมื่อกี้ มาละบอ มาละบอแม่ดิกมาละบอ
โอ้ก็อยากเข้าไปอีกแล้วป๊าป๊าแล้วโอ้ โอ้ก็ดูหน้าโอ้ก่อนแล้วโอ้ก็จะเข้าไปอีกอะโอ้ก็จะอยากเข้าไปหาตาตาอยู่หน้าประตูเราไปรอแล้วโอ้แล้วทำไมเราไม่ยอมให้โอ้เข้าไปล่ะโอ้ โอ้ก็แบบนี้ก็โอ้เสียใจ
ดิกกี้ไปไหนมา ไปได้อะไรมากิน โอ้ย กินไปมั่วนะ
ดูสิแม่ มันมันเครียดแล้ว ให้โอมันเครียด โอก็ขอก็ไม่ยอมให้โอเข้าไปรอตาตาหรอโอก็อยากรอตาตา โอก็จะนอนรอตรงนั้นก็ไม่ยอม
เดี๋ยวตาก็ออกมา นะ เอา เดี๋ยวตาก็ออกมาสวัสดีพี่ๆกัน สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับลูก ผมก็แบบสวัสดีไม่ค่อยเต็มใจหรอโอโอก็งอนอยู่เหรอโอ โอก็งอนเลยเหรอยายก็ไม่ยอมให้เฝ้าหรอกต้องไปเฝ้าตาตานะเดี๋ยวตาออกมาไม่เห็นใครละ
ตังก็จะกิน ตังก็กินตะขาตะของอยู่นี่ละตังนี่ ก็มันแสบมากวะ ก็มันแสบน่ะ จะให้กินหยังคันขั้นมากินขานี่ กับเขาวก็บ่มาคุกให้นี่ฮะฮะฮะ พี่แว่นมันโดดดีดงเลยวันนี้นี่ แว่น แว่นกระโดดดีดงไงแน่นนะแว่นก็อยากเล่นนะมีไผเล่นน้ำแว่นเลยป่ะวะป้าป้าบอกมันเล่นน้ำแว่นเนี่ยแว่นอยากเล่นนะ หืม ลดหุ่นได้กี่กิโล ลดหรือยัง เอฟ ซี เป็นห่วงกันนะเนี่ย เอฟ ซี เป็นห่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ